ดูดิ ของดีอยู่ในรถมันกลิ่นมันก็สุดยอดเลยนะ หอม หอมมากเลย ค่ะทุกคน วันนี้คือลาบปากนะคะ ทุกคนวันนี้คือลาบปาก ลาบปากยังไง ไปเจอทุเรียนถูกมา ของแพงกินไม่ได้ ของแพงกินไม่ได้สำหรับคนงบน้อยนะคะ รู้ไหมว่าโลเท่าไหร่ ทั้งหมดนี้ซื้อมาห้าโลนะคะทุกคน ห้าโลนะคะ ห้าโล ห้าโลสี่ลูกห้าโลนะคะ นี่ นะคะ เราก็ไม่ชอบลูกใหญ่นะ ลูกใหญ่มันไม่มานี่หรอก ตอนนี้ก็จะปอก ทำไมไม่ให้ลูกแม่ค้าปอกใช่ไหม ให้แม่ค้าปอกนะ แม่ค้าบอกว่าอัน คนที่ปอกนั้น คนที่ปอกนะ ไม่อยู่นะคะ อุ้ย เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะคะ คนที่ปอกไม่อยู่นะคะ แล้วก็มีแต่คนขายอยู่เนาะ เออ ก็บอกว่าอ้า ถ้าปอกเองนี้ก็ลดอีกนะคะ ถ้าปอกเองนี่ลดราคาอีกนะคะ ลดเท่าไหร่ ลดห้าสิบ ลดห้าสิบบาท นะคะ ก็เหลืออยู่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ ห้าโลนะคะ ปอกลูกไหนก่อนนะคะ จะเดี๋ยวจะปอกให้ดูนะคะ ป้าปอกให้ดู ปอกลูกไหนก่อน อ่ะ ปอกลูกนี้ก่อนก็ได้นะคะ และ ก็ไม่เคยปอกทุเรียนนะคะ เนาะ มาดูด้วยกันนะ โอ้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 ย เขาตัดตูดก่อนใช่ไหม ให้มาลุ้นค่ะว่าเนื้อเขาจะสวยไหมนะคะ เนื้อเขาจะเป็นยังไง อ่ะ วิธีปอกของเรานะ เขาบอกว่า มันสุกแล้ว แต่สำหรับเราเนี่ยนะ ไม่เกี่ยงเลย เพราะว่าเป็นเป็นคนที่แบบไม่ได้กินยาก เนาะ ไม่ได้แบบว่ากินนอกกรอบในอะไรประมาณนั้นน่ะ ไม่ใช่ เป็นคนที่แบบว่า กินทุเรียนเละนะคะ ชอบ ชอบทุเรียนเละเนาะ อ่ะ นะคะ นี่ก็มาดูด้วยกันนะคะ ว่าจะสวยไหม แต่งแต่ง โอ้ หมอนทอง อืม ก็ ดีนะคะ ดีนะ ดีอยู่นะ ดูก่อนนะคะ ดูอีกสี่ สี่ เอ้า อันนี้ตรงนี้นี่น้อยๆนี่ยังมีเลยทุกคน เนี่ย นี่น้อยนี่นะ มีค่ะ มี เดี๋ยว ถุงมือไม่มี ถุงมือไม่มี เอาก็ ถุงนี่แหละ ก๊อบแก๊บนี่แหละ เพราะว่า นี่ ทุกคน ดูสิ น้อยๆนี่นะยังมี นี่ เห็นไหม เออ เดี๋ยวนะ ก็ทำอย่างนี้นะ วิธีปอกทุเรียนของเรา นะทุกคน โอ้ สวยไหม ใช้ได้อยู่เนาะ ใช้ได้อยู่เนาะ ใช้ได้อยู่นะคะ เปลือกบางนะคะ ทุเรียนลูกเล็กกับลูกใหญ่มันจะต่างกัน ถ้าลูกใหญ่นี่จะหนา อันนี้จะหนาเราไม่ชอบ เปลือกก็หนา นะคะ ก็ปอกก่อนนะ ใช้เวลาปอกก่อนนะ นี่ กำลังกิน กำลังพอดี อ่า เราปอกแบบง่ายๆเลยนะ ไม่ได้เฉือนอะไรเลย ไม่ได้เฉือนอะไรเลย นะ นี่ เห็นไหม เออ ใช้ได้ สวยไหม สวย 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 นี่ เออ ทานเองไม่เป็นไร ไม่ต้องดราม่า อ่ะ นี่นะคะ ปอกลูกเดียวก่อน อีกสามลูกเอาไว้นะ เดี๋ยวทานไม่หมด อยู่คนเดียวทานอยู่คนเดียวนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ